หลายคนนะครับถามว่าการเซ็ตโช้คเนี่ยนะครับ วัดจากอะไรนะครับ อย่างตัวผมเนี่ย ผมเป็นคนตรงฉินตรงมากคือโช้คเนี่ยครับ ผมที่ผมขายเนี่ยไม่แพงนะครับ แล้วก็ ดีสู้ยี่ห้ออื่นได้ไหม ก็ดีสู้แพงๆก็ได้ อะไรแล้วแต่ที่คุณซื้อแพงมันดีกว่า แต่ทำไมผมถึงเลือกใช้นะครับ ผมเลือกใช้ เพราะว่าผมเซ็ตเป็นนะครับ อันแพงๆเนี่ยบางยี่ห้อ ผมเซ็ตไม่เป็น ผมเลยไม่เลือกใช้นะครับ เพราะฉะนั้นผมเป็นคนตรงฉิน ผมถามว่าโช้คเนี่ยซื้อผม 3,500นะครับ ผมเซ็ตเป็นมันมีค่าเท่ากับ30,000กว่านะครับ แต่ถ้าผมเอา30,000กว่ามาขาย ผมเซ็ตไม่เป็นแม่งมีค่า300หรือถูกกว่า 3,500แน่นอน เพราะฉะนั้นครับ การที่คุณเลือกซื้อโช้คเนี่ยนะครับ คุณไม่ได้อยู่ที่ว่าโช้คดีไม่ดี อยู่ที่ว่าคนเซ็ตให้คุณเซ็ตเป็นไหม ปรับแต่งได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมีของดี คุณปรับแต่งไม่ไปไม่ถึง limit มันนะครับ มันก็ไม่ได้ดีเหมือนราคานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมทำอันนี้เป็น ผมทำอันนี้เก่ง ผมเลยต้องใช้แบบนี้ วันนี้คุณซื้อผมไป 3,500นะครับ แล้ววันหน้าคุณไปเปลี่ยน 35,000 40,000 70,000 80,000 แล้วมันดีกว่าของผมไม่แปลกนะครับ ไม่แปลกเพราะของแพงก็ย่อมดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้า 30,000 40,000เหี้ยกว่านี้ อันนั้นเนี่ยแปลกนะครับ ต้องคิดนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยการซื้อของซื้อโช้คหรือซื้ออะไรก็แต่ทุกที่ คุณดูว่าเขาทำเป็นไหมนะครับ ไม่ใช่อย่างผมผมทำไม่เป็น ผมไม่เอามาขายครับ เพราะว่าผมทำไม่เป็นนะครับ หลอกตัวผมเอง หลอกลูกค้าด้วย เวลาลูกค้ากลับมาหาผมเนี่ย ยกหูหาพี่รถ rebound เยอะรถแข็งรถกระด้าง ผมไม่มีอุปกรณ์ปรับ ผมไม่มีลมเติมไม่มีแก๊สเติมไม่มีอุปกรณ์แต่ง ไม่สามารถถอดออกมา leak นู่น leak นี่ได้ ผมบอกเลยว่าแม่ง หลอกตัวเองนะครับ บางที่เนี่ยเขาขายโช้คแพงเขาปรับเป็นแต่งเป็นหรือออกมาทำนู่นนี่ได้ นั่นแหละครับเขาเก่งกว่าผมนะครับ ผมบอกว่าผมขายอันนี้ผมทำได้และเซ็ตเป็นนะครับ